ก็ข้างหลัง ทางนี้ค่ะ ก็คือถ่ายหลังนั้นนะคะ ใช่ใช่ เดี๋ยว เมื่อวันซืนเราเอาไปศรีสาครคะ
ท่านเราจดรายการหน่อยนะ จะได้ไปรายงานว่ามีอะไรบ้างจากสมาคมอะไรบ้าง แล้วก็เราก็ได้ทำของเราก่อน
นมสักหน่อยไหมคะท่าน อย่าให้เห็น โอเค
อ๋อ มีที่ล็อกตรงนี้ ที่ล็อก
ปรับ ค่ะ
มีที่ล็อกตัว
โอ้ ใช้ได้ผล
เสียแรง ต้องใช้แรง
เจ๊พอใจมาก ไง แต่หมอพอใจมาก
เป็นอาปาเช่ ยาแก้ไอ ยาพารา ยาลดน้ำมูก เป็นยาตามอาการนะคะ
ยาแก้ผสมฟ้าทะลายโจร
ใช่ นี่ดีมากเลยอะค่ะ เต็มเลย ก็เดี๋ยวต้องรอบอร์ดใช่ไหมคะ นั่งก่อนไหม เอา
อันนี้จะเก็บใส่ตรงไหนครับ
Apa fak ni kakek? Be, be. Be, kek bahagia tek be. มันมี Tak situ apa biar tak itu apa?
เดี๋ยวnak ทำงานเลย